เอาไหน อะไรวะเนี่ย เนี่ยกระดาษ กะปินี่อร่อยจริงว่ะ จะหมดแล้ว
ฮัลโหล ตื่น มึงนี่
มาให้จอยมัน แซ่บหลาย งั้นออกมาหา
มาแม่มาลูกมา อยู่ตรงไหนลูก อยู่บ้านก็มาสิ
แล้วปู่มึงตื่นยังน่ะ
เรียกปู่กินข้าวไปลูกไป ไปแม่หาข้าวให้ไป อืมอร่อย อันนี้มะเขือ
ดูปลาไข่
มะเขือชุบไข่ มะเขือยาว
อันนี้มันสุกแล้ว เปื่อยอย่างปุ้ม
อืม
เป็นลาว